สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมข้าวโพดค่ะ ปลูกไว้ในล้อยางค่ะเพื่อนๆ เริ่มรัดแล้วค่ะ ข้าวโพดชุดใหม่นะคะเพื่อนๆ กำลังรัดค่ะ งามอยู่ รอบนี้ปลูกในล้อยางค่ะเพื่อนๆ ยาวไปนู่น รอบนี้ปลูกสองอย่างนะคะเพื่อนๆ ทั้งข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวโพดหวานค่ะ ถั่วชุดใหม่ก็ปักค้างแล้วนะคะ กำลังขึ้นค้างแล้วค่ะ ทั้งถั่วทั้งข้าวโพดกำลังเริ่มรัดแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลูกกินเองไม่ต้องซื้อนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะขึ้นค้างแล้ว ปักค้างแล้ว ส่วนบวบก็ออกลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ มีลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลูกรวมๆกันไว้ค่ะเพื่อนๆนู่นยาวไปนู่น ข้าวโพดแถวหนึ่ง ถั่วแถวหนึ่ง ใกล้จะได้กินแล้วค่ะลูก บวบค่ะ พามาดูพืชผักสวนครัวนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ